insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ธนาธรย้ำจุดหมายสูงสุดของการกระจายอำนาจที่แท้จริง คือทุกจังหวัดมีรูปแบบการปกครองท้องถิ่นเหมือนกรุงเทพมหานคร ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ระบุว่า ท้องถิ่นในแบบกรุงเทพมหานคร คือ end game ที่ประเทศไทยต้องไปให้ถึง เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสรับเชิญไปพูดคุยในรายการ The Politics ของมติชน เรื่องการรณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นที่คณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกล ตลอดจนประชาชนทุกภาคส่วนจากทุกจังหวัดร่วมกันรณรงค์ชักชวนเข้าชื่อ จนเราได้มากว่า แปดหมื่น รายชื่อ และได้มีการยื่นต่อรัฐสภาไปแล้ววันนี้ ในช่วงหนึ่งของรายการ พิธีกร อุนเอ็ก คุณออฟได้ถามถึงกรณีของคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เป็นกระแสและความหวังให้แก่คนจำนวนมาก ว่าสุดท้ายแล้วปรากฏการณ์นี้กำลังบ่งบอกอะไรกับเราผมตอบไปว่าในท้ายที่สุดแล้วปรากฏการณ์แห่งความหวังนี้คือจิตวิญญาณของการกระจายอำนาจที่มีการต่อสู้ขับเคลื่อนมาตั้งแต่สมัยการรณรงค์พรบจังหวัดมหานครมาจนถึงการรณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นของเราในวันนี้ นั่นคือจิตวิญญาณแห่งความปรารถนาที่จะให้แต่ละพื้นที่มีอำนาจในการจัดสรรทรัพยากรของตัวเองกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวที่ไม่มีการเลือกตั้งนายกอบจ.กรุงเทพ ขณะที่จังหวัดอื่นๆมีโครงสร้างอบจ.จากการเลือกตั้งอยู่คู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้ง และนี่คือโครงสร้างที่มีปัญหามาก เพราะนายกอบจ.ต่างต้องอยู่ภายใต้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากส่วนกลาง ดังนั้นหากถามผมว่าจุดหมายสูงสุด end game ของการกระจายอำนาจที่แท้จริงคืออะไร สำหรับผมนั่นคือการที่ทุกจังหวัดมีรูปแบบการปกครองท้องถิ่นเหมือนกับกรุงเทพมหานคร สาระสำคัญที่สุดคือการที่ผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดคนนั้นต้องมีเพียงคนเดียว และคนนั้นต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น ไม่มีบุคคลอื่นที่แต่งตั้งจากส่วนกลางมามีอำนาจทับซ้อนกันแบบที่เป็นในปัจจุบัน โดยคนคนนั้นและผู้บริหารจังหวัดมีอิสระในการจัดสรรทรัพยากรในจังหวัดของตนเอง โดยไม่ต้องรอรับคำสั่งจากส่วนกลาง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ